เฮ้ยใครมาต้อนรับเนี่ย
เสียงใคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าโอ้อะไรมาเนาะ
หมานบ่
อานุ
หมานบ่
นิดหน่อยนิดหน่อย
ลวกเนาะลวกจิ้มเนาะ
ลาบก็ได้เพิ่นว่า
เพิ่นมาลาบบ่ลาบปลาแล้วไหม
อ่า จักหน่อยเพิ่นว่าจักหน่อย
ลงบ่
อ่า
ผักแล้วเพื่อได้เตรียมเคียงนะผักนะผักหมูในมืด
บ่เอามืด
ผักหมูนะ
จุจุ โอ้เข้ามาถึงพื้นที่
โอ้โอ้ยหัวจะเหลียวมึงโอ้
ยินดีต้อนรับครับผมสบายดีสบายดี
ไอทิศ
ครับ
โอ้
โอ้ยินดีด้วยเด้อยินดีด้วยเด้อ
ครับ
สุดยอด
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เออดี
บ่ได้ตามมาตลอด
ครับผมครับผมดีแล้วดีแล้ว
อืม
การที่จะถูกลอตเตอรี่ได้เนี่ยโอ้เป็น
ทะเบียนทะเบียน
ถือว่าสุดยอดนะ
ทะเบียนรถ
นะครับก็เป็นความหวังของเราเนาะ
เดี๋ยวเราไปเอาพริกขัวกันเรียกว่าพริกขัวไหม
ครับไปเอาอยู่พุ่นบอก
บ่ละนี่ครับเป็นบรรยากาศที่ครัวกลางนะครับ ก็คึกคักนะฮะคึกคัก ที่ก็เอาหมูแล้วก็นี่พริกป่นนะครับพริกป่นข้าวคั่ว จัดนูจัดนูจัดนู
เราฝากให้
เอาขัวมาพร้อมเนอะ ขัวพริกนะฮะ เอาเขียงอยู่พุ่นหมอไปใส่เขียงพุ่นนะ
นี่ยังไม่หมด
อันเดี๋ยวมันอันนั้นค่าเตียง
โอ้
หมูมาแล้วเราเตรียมเคียงถ่าแล้ว
เตียงเพียงทา
หมูมาแล้วเว้ยเนาะ
นั่งไก่ยังไม่ได้นะ
อย่าแต่เฮ็ดเมนูอะไรก็ได้ โอ้บงม่วงเบิดแล้วบ่เนี่ย
น้องครับ
เอาเดี๋ยวจองหน่วยหนึงเด้อจองหน่วยหนึงเด้อ
ที่ทุ่งวังมาได้
มักมักมัก
เห็นอยู่ไหม นี่หัน บักม่วงเนี่ยบักม่วง
ไหน
ยุ้ยโดมบ่
ต้นมันเลย ย่างหาวนอนไหนก็ได้แล้ว
อ๋อ
มันจะตกมันจะตกทำดี
เนี่ยบรรยากาศที่ครัวกลางนะฮะ
ในส่วนนี้ก็เข้าพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้ยสุดยอดเลยยินดีต้อนรับครับผม
โอ้โหได้ยินข่าวว่าบิ๊กมาเยี่ยมเหรอ
ว่า
บิ๊กบิ๊กมาที่ สองสองเหรอ เตะบอลกันสนุกเลยนะโอ้โหเสียดายเสียดาย
โอ้ดาวดาวดูดาวดูท้องฟ้าดีกว่า อ้าวนะ โอ้ย
แอดมินมอนโอมวะเนี่ย
ฮะ อ่าว่าต่อว่าต่อว่าต่อ อาจารย์มืดเห็นยังน่ะ
ตั้งตั้งตั้งมึงอาจารย์มือสิฟักเนื้อฟักเนื้อฟักลาบเอ้ยหมูฟักหมู
โอ้บ่แม่นเที่ยงคืนก็ตีหนึ่งนะกว่าจะได้กิน
บ้านมันขันโฆษณาก่อน ครับมีพันนะ ปกปกปก
ครับครับครับได้ได้ด้วยความยินดีครับ
ปกได้ปกโอ้บ่เห็นหน้ากันโดน
โอ้
เดี๋ยว
นะครับผม
รอคือเอา
เอาหายห่วงนะครับร้านมากกว่าเดิม อะไร
ไอ้มิน
โอ้ครับผม
ยอมลง
โอมบอกว่า โอมบอกว่า
ครับ
ป้าไม่ไม่มีผัดผักเหรอแต่ผัดผัดผักไม่มีเหรอ
อ๋ออยากกินผัดผัก
กินผัดผักเอ้าผัด
กะหล่ำวะ
ผักให้เขา
ทีมงานนะครับผม
อืม
แล้ววันนี้ก็เซ็นสัญญากับ
เอาลงเลย
พาพันธ์นะครับผม
ได้ครับได้ด้วยความยินดี ก็เลือกเอาเลยมีในบ้านกับนอกบ้าน
เจ้านอนหลังกาแฟหรอ
ไม่ทำค่ะ
ร้อนร้อนร้อนอะไรแค่ร้อน
เพื่อนมือนั่นนะเนาะ
อืม
อืม
เสียงหลังคาลันดูโคตรวะ
เนี่ยอันนี้แหละผัก
โอ้มาอัปเดต
อันนี้เรียกอีก
อัปเดตนะครับผม ช่างมืดช่างมืดได้ติ๊บป่ะมื่อไหร่
ได้ครับได้
โอ้ เอาให้แล้วจังได้เนาะ
ไม่ทำเจ็บ
โอ้งามงามงาม ฉาบเต็มหมดละ
ลวกจิ้มก่อนในห้อง
ลวกจิ้มลวกจิ้มเขาก็ลวกจิ้มเรากับปรุงว่าได้บ่ เออสูตรนั่นก็ได้ อ่า หอมรวมงามงามไหมหอมไหม
ถ้าไม่กินหนูจะไม่โตนะ แมวมาเลยใช่ไหมเปรี้ยว
อ่ามาดูเชฟมืดนะครับผม เชฟมืดซอยหน่อย
อ่าแม่พวงก็มาด้วยต้องกินข้าว
โอ้เนื้องามงาม
อ่าใช่
ย่างมึงได้เนาะ
แม่พวงก็มาด้วย
ติดมันจักหน่อย
หนูต้องกินข้าวคำนึง
หมูมะนาวเออ
จัดเลย
เรียกแจวม่วงนี่เนี่ย
ด้วยนะ
บ่เขาบ่เขา
เปิบตัวเนาะ
เล่นด้วยอ่ะไม่เล่นด้วยเด้อไม่กินข้าว
พิสดาร
ไม่ต้องเล่นด้วยไม่ต้องเล่นด้วยเอาไปเลย
มาเห็นสเต็กด้วยเนาะเนี่ยแฮนด์เลย
แม่นครับ เอ้ย
มิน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 
เอ้ย
มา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 
เอ้ยไปนอนกับเว้นบนอาบัน
เดี๋ยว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 แม่ให้ขี่คอ
เนี่ยปลาไทยบ้านนะครับผมฝั่งนู้นนะ เมื่อกี้จอดด้านหน้านะครับเจอช่างใหญ่นะครับ
เอาลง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 อีกทีหลัง
เออ
เฮ้ย
เนี่ยขี้มา
กินข้าวกันเลยกินข้าวด้วยถ้าขึ้นรังน่ะ
กินข้าวอ้ำเก่ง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 
เอาตักไว้หรอบ่
เออกันตักไปเรื่อยนั้นโอ้ม
ไม่เล่นกับมินแล้ว
ลาบนี่บ่
เออ มันว่ามันถามว่าแบบผัดผักไม่มีแล้วเหรอ โอ้ได้เหรอ น้ำมันต์ไข่ดาวมันถึงเจอมันแต่โอ้มันกินผัดผัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ป้าที่บ้านผัดให้อีก
เอ็มพริกอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้
โอ้โห
นี่บอก
กอดดีๆเลยกอดดีๆนู้จะทำ
อ่ะป้าดาไม่ได้กินข้าวกับเราบอกเมื่อเลยบอกเมื่อเพิ่งมา
ยากดิ แล้วขั้นเกี่ยวดิ
เมน โอ้โห
อืม
ห้ามทำเวลาคืนมันจะติดคอ ห้ามทำเมื่อคืนยัง
โอ้ ซอยซับซับของของดีเลย เออเขาซอยเหรอเขามาปรุงก็ได้บ่ต้องฟักเลย
เนี่ยนะ
อืม
มันจะกลายเป็นน้ำตกเลย
อืม น้ำลายไหลแล้วครับงูเข่าแล้ว
นั่งดีๆเลยมันจะตก
วันนี้บ่าวมืดจะทำสูตร
สูตรพี่บ้า
สูตรพี่ว่าอีกบ่าวมืด
พูนคนเห็ด
อันนี้
คุณไหม
ซอยพี่บ้าบ่
นู่นน่ะถึงซอยพี่บ้าซื่อ
ซอยห่างซอยห่าง
ซอยพี่บ้าซื่อๆ
มันมาแต่ต้องให้มันเห็ดได้ไหม
เออ มาอยู่หน้าน้ำเฮาเนาะ
อืม ให้หน้าให้ตายไปสองมือหรือว่ามรณภาพเลย
อะไรนี้เนาะ
ต่างกับผมว่าแล้วนะ อันนี้เป็น
หายอีกแล้ว
ดูทรงผมเขาด้วยจ้าเด้อ
ทรงผมไหนมืดวะ
อีกไปที่ตก
ตรงผมนอน
อ๋อ
ยาชีบ่อยากตายปะเจ้าบ่อยากตายปะ
อืม
เจ้าไปบวชเด้อ
อืม
เอาลงเลยเอาลงกันเลย
การมรณภาพ
ลงกันเลย
มรณภาพเลย
มรณภาพอย่างเดียว
อ่
บ่มี
มรณ
า
ตายได้
ภาพบ่มีตายบ่
ทันวะนี่ทันวะนี่โอ้มาทันเลยเล่นมุก
มีแต่มรณภาพ
ไม่เห็นยังมาลงเลย
อ่าไปดูนู่นนี่หน่อยอ่ะ
นี่สิแล้ว
นี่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 
ดี หอมหน่อยหอมหน่อยให้หอมไหม ให้หอมไหม หอมไหม ให้ไหม
คืน
หายอยู่หายอยู่ เราติดวัด
อืม เพิ่งเป็นเมื่อวาน
อืมน้ำมูกไหล
เชื้อกำลังแรง
ก็เออนั่นแหละบอกว่าอย่าไม่อยากตายต้อง ต้องให้ไปบวช บวชนี่คือมรณภาพ
นี่ครับ
ผ่า
พ่อก็
<coughs> ผ่าพวกนี้มันตายยังวะผ่า
นุบ่ทัน พระบ่มีวันตาย
Never die
ลงก่อนไหม
อืม
แก้ว